เจอคนนึงแบบว่าคือนางอ่ะเป็น feel ประมาณว่าก็ one night ใช่ป่ะวันนี้ one night stand ป่ะแบบว่าเป็นคู่นอนบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
Yes เป็นสาย one night แล้วชีก็แบบเกิดอาการแบบคันในช่องคลอด แล้วชีก็แบบบอกว่าไม่กล้าไปตรวจที่โรงพยาบาล
การศึกษาบ้านเราอ่ะกับเรื่องเพศศึกษาเนี่ยยังไกล เขาไม่เคย educate เลยว่าเราควรจะต้องทำยังไงสอนแต่ว่าให้รักนวลสงวนตัวแต่เราเราต้องไปถึงโรงพยาบาลเลยไหมอ่ะมัน ไม่เอาจริงๆเรารู้สึกว่าการไปโรงพยาบาลแล้วคุณหมอมาตรวจคือมันดูเป็นเรื่องใหญ่มันดูแบบอีเหี้ยใหญ่เกิน
เสียเวลาด้วย
เริ่มแรกเป็นของ
เป็นแบบ Urban Decay ผสม แม็ก ผสมชาลอต
เลิศ
เราจะได้ไม่ต้องใช้กันแดด
อืมอย่างนั้นนั่นเองหรอ อยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ว่าใช้อะไรคือแบบ travel size ทุกอย่าง ทุกคนคะเมื่อกี้กล้องไม่ได้บันทึกกุ๊กไก่เราถ่ายกันไปแบบว่าตั้งแต่ลงลงพื้นตั้งแต่อะไรคลิปที่แล้วงานผิวก็หายเหมือนกันคลิปนี้งานผิวก็หายแล้วเหมือนกันไม่รู้ว่าเก็บถึงไหนด้วยนะเมื่อกี้ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะคนครั้งนี้เราอยู่กันที่ชะอำหัวหินหรืออยู่ไหนพี่พีเอาสักที่หนึ่ง อันนี้อยู่หัวหินแต่งานอยู่ เลิศจะบอกว่าคลิปนี้เราห่างหายกันไปนานกับ Get Ready with Me นะทุกคนหรือว่า GRWM นั่นเองเป็นคืนที่สองของงานเฟสติวัลที่ลงเลนะกุ๊กไก่คือเมื่อคืนเนี่ยเราไปกันมาแล้วแหละแล้วทีเนี้ยฟุกรู้สึกว่าลุคเมื่อวานมันเวอร์มันจัดเต็มรู้สึกว่าวันเนี้ยเราน่าจะทำแบบคลิปแบบว่าไอ้สักอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่แต่งหน้าแต่ทำผมด้วยแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะไปถึงงานน่ะเราทำอะไรกันบ้าง
สิบสิบห้าชั่วโมงนะ
สิบ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงสามสิบหก
Sunset จะทันไหม
มาดูกันว่าจะทัน sunset ไหมแต่ว่าครูว่าครูแต่งน้อยๆวันนี้แต่เน้นแน่น
น้อยจริงเหรอ
น้อยแต่เน้นแน่น
อืมน้อยแต่มาก
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion อ่ะกูไก่เริ่มยังไงเวลาแต่งหน้าปกติมา
High fashion มันก็จะมาร์กหน้าใช่ไหมคะ
มาหน้าหรอ
ใช่มาร์กหน้าเลย
แรงมากของฟุกก็ลงเป็นเซรั่มตัวแรกนะของ เอช เอ นะคะ Meso Aesthetic ตัวนี้ค่ะทุกคนเติมความชุ่มชื้นใดๆว่ากันไปเหมียวๆนะคะ เริ่มแรกเป็นของ
เป็นแบบ Urban Decay ผสม แม็ก ผสมชาลอต
จริงเหรออยู่ในคนนี้แล้วเหรอเลิศ
ซองเซมุน Essential Moon Cream
ของฟุกนะเป็น Strobe MAC นะฮะนี้ก็คือดึกดำบรรพ์อยู่แล้วแล้วก็ผสมกับมูคีเหมือนกันแต่ว่าเป็นตัว light ตัว light นี่น่าจะแตกต่างกับตัวปกติตรงที่ว่าตัว light เนี่ยน่าจะมีความแบบว่าเล่นแสงมากกว่าเออแค่นั้น
แสงมากกว่า อันนี้เป็น Bobbi Brown Face Base Primer สีเหลืองนะคะ แม็ก ที่เป็นตัวของลิซ่า คือมันผสม เอส พี เอฟ ด้วย เราจะได้ไม่ต้องใช้กันแดด
อ่า
มันจะรบกวนการแต่งหน้าของเรา
อื มอย่างนั้นนั่นเองหรอ แต่ก็ว่าไม่ได้เราดูผิวหน้าเขาสิผิวที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ว่าใช้อะไรคือแบบ travel size ทุกอย่างคือนางอะมาป้ายยาว่ามีอวกาศอันหนึ่งเดี๋ยวขึ้นรูป่ตัวดึงคืออันนี้เป็นตัวที่ primer ที่แบบว่าลงก่อนแต่งหน้าแล้วน่าจะติดทนนานมากยิ่งขึ้น
ใช แม่ อือฮึ
อืมโอเคนึกนึกออกแล้ว ถ้าเดาๆแบบว่าไม่รู้เรื่องนะ มีซิลิโคน
หรอไม่รู้เหมือนกันน่าจะอุดตันปะแต่นี่ไม่เคยอุดไม่ค่อยอุดตันนะ
ถ้าถ้าล้างหน้าสะอาด ทุกอย่างไม่มีอะไรแต่เราถ้าเราล้างหน้าสะอาด
ใช่ เติมร่องแก้มแล้วก็ใต้ตา <laughs> ฉีดฟิลเลอร์แป๊บฉีดฟิลเลอร์แป๊บ
ลง base สิบตัว ลง base สิบตัวน้องกุ๊กไก่ ทุกคนคะเมื่อกี้กล้องไม่ได้บันทึกกุ๊กไก่เราถ่ายกันไปแบบว่าตั้งแต่ลงรองพื้นตั้งแต่อะไร
เฮ้ยคลิปที่แล้วอ่ะก็มีแต่คนบอกโอ๊ยเสียดายแบบงานผิวหาย
คลิปที่แล้วงานผิวก็หายเหมือนกัน คลิปนี้งานผิวก็หายแล้วเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเก็บถึงไหนเลยนะเมื่อกี้ เก็บถึงทาครีมหรือเปล่าหรือยังไม่ทาครีมเลยก็ไม่รู้
ความลับนางฟ้าก็ยังไม่ถูกเปิดเผย
พอน้องฟ้าก็ต้องไม่รู้กดก็จะใช้รองพื้นอันนี้นะวันนี้ฟุกก็จะรองพื้นอันนี้ค่ะนาคอนซีลเลอร์ก็ใช้เป็นของทาเซฟเทสไม่ใช้เป็นของอะไรอ่ะ
ค่ะค่ะแม่
อ๋อใช้ของนาใช่ป่ะโอเค shading ฟุกใช้เป็นของเอ่อรีไฟใช่ป่ะอ่านว่า
ไม่ฟัง
รีไฟนะคะนี่จบ
ชอบมีคนถามว่าผิวไก่ใช้ contour อะไรคะ
เออ
Hourglass เอ่อเป็น
เออ
foundation นะคะ สี Espresso
เออจบ
คือมันแบบเข้มสะใจนะคะปัดไปก่อนเดี๋ยว on เอง
จบตอนแรกอ่ะด่าด้วยนะด่าแบบเยอะมากเลยว่าแบบไม่ชอบมันส้มมันอะไรอ่ะแต่พอมาลองใช้ปุ๊บแล้วมันรู้สึกว่ามีความเป็นแบบแทนดีอ่ะแล้วรู้สึกว่าเออมันหรือมันเข้ากับเรา feel แบบ feel คนอาบแดดแล้วมาใช้อะไรอย่างเงี้ยถามนิดนึงวันนี้เราทำ Get Ready With Me ไปงาน festival ถามหน่อยว่าปกติเป็นคนเที่ยวงาน fest ไหม
ไม่แม่ครั้งแรกครั้งแรก
เหมือนทำซ้ำปะ เหมือนเราทำซ้ำจริงถ่ายไปแล้วแต่ว่ามันเสีย
เอกการแสดงค่ะ
เพราะว่า
ไม่ชอบแบบแย่งกันกินแย่งกันใช้
อ๋อก็คือว่าไม่ชอบสถานที่ที่คนเยอะๆแบบว่าต้องไปต่อคิวเข้าห้องน้ำ
ใช่
ต่อคิวซื้ออาหารอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะคือต้องบอกว่าฟุกก็เป็นคนไม่เที่ยวเหมือนกันหมายถึงว่าเป็นคนไม่ชอบเที่ยวเลยเพราะว่าเป็นคนไม่ดื่มแต่ว่าแบบร้านนั่งชิลได้ฟังเพลงดนตรีสดอะไรเงี้ยได้ได้โอกาสมามาที่โรงเรียนรู้สึกว่าติดใจ
ไวบ์ดีเนาะ
อืมมัน vibe ดีแล้วก็แบบผู้คนดีอ่ะมาแต่งตัวสนุกสนานกันแล้วเข้าแบบเป็น mood เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเวอร์ดีก็เลยรู้สึกว่าปีนี้ต้องมาไม่พลาดแล้วไปเที่ยวกลางคืนปะ
ปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยแม่
ปกติพี่ก็เดือนหนึ่งจะไปครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อนาสาขาสี่มีเดียมสองที่ขาดตลาดสุดฤทธิ์
ไม่ก็ที่จะพูดถึงเรื่องแบบว่าการเที่ยวกลางคืนหรือเนี่ยเพราะว่าวันก่อนไปเลื่อน Facebook แล้วเจอคนนึงแบบว่าคือนางอ่ะเป็น
อืม
feel ประมาณว่าก็ one night ใช่ป่ะวันนี้ one night stand ป่ะแบบว่าเป็นคู่นอนบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบว่ารู้สึกผิดปกติเอออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกผิดปกติแล้วก็อยากจะไปตรวจแต่แบบไม่ได้มีความรู้ว่าต้องทำเพราะอย่างที่บอกว่าการศึกษาบ้านเราอ่ะกับเรื่องเพศศึกษาเนี่ยยังไกล
yes ติดต่อเหรอ อ๋อ
เขาไม่เคย educate เลยว่าเราควรจะต้องทำยังไงสอนแต่ว่าให้รักนวลสงวนตัว
ถูกต้องค่ะ
แต่ไม่ได้สอนว่าควรจะป้องกันหรือถ้ารับมือกับมันอย่างไร
ใช่
คลิปนี้รู้สึกว่าเป็น Get Ready With Me ไป festival รู้สึกว่าเพราะหลายคนมา festival ก็คงไม่ได้มาเที่ยวเนี่ยอาจจะแบบมีการนัดเจอกันดีลกันหรือแบบมาเที่ยวแล้วอุ๊ยขากลับได้กับคนกลับไปด้วยไปนอนกันด้วยอะไรเงี้ยต้องบอกไม่ใช่เรื่องผิดเป็นเรื่องปกติ
เออ เออ
แต่ว่าแค่เราต้องดูแลตัวเองให้ดีก็พอ
อืม
ที่จะเล่าก็คือว่าพอเรารู้สึกว่าเราแบบเกิดการผิดปกติเราต้องไปตรวจหรือแบบอะไรเงี้ยไม่กล้าเขินหมออายหมอก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ถูกสอนมาด้วยแบบว่ามันคือเรื่องปกติ
ขอเล่าหน่อยได้ปะ
อ่ะเราได้
คือเนี่ยมีเพื่อนที่แบบเป็นสาย one night แล้วชีก็แบบ เหมือนเกิดอาการแบบคันในช่องคลอดแล้วชีก็แบบบอกว่าไม่กล้าไปตรวจที่โรงพยาบาลเพราะว่าไม่อยากมีประวัติในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออแต่นี้คือก็คือเกิดมาจากการมีเพศสัมพันธ์ใช่ปะ
ใช
อ๋อนั่นแหละอย่างที่ฟุกบอกแล้วทีเนี้ยฟุกว่าไปหาข้อมูลมาคือต่อให้คนไม่เปลี่ยนคู่นอนก็ตามอ่ะเราควรจะรู้เรื่องนี้ไว้ด้วยสมมติเราอยากตรวจพวกแบบว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยเราควรทำยังไงอะไรเงี้ยหรือ
่
เอส ที แอล เอส นั่นแหละเอออุ้ยพี่มีความรู้ปะคือเมื่อคืนนั่งหาเยอะมากนั่นแหละไอ้โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรืออะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
Sexually transmitted infect infection
เออ นั่นแหละก็คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั่นเองหรือมาจากไวรัสที่ชื่อว่า เอช พี วี อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อ่า
ก็คือแบบว่ามีโอ้โหเป็นหลายร้อยตัวมากรวมไปถึงว่าบางตัวเนี่ยมีอยู่สิบกว่าตัวบางที่แบบสามารถไปถึงในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกได้ด้วยเพราะว่าพวกมะเร็งปากมดลูกหรือเชื้อพวกนี้ก็คือเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์
อืม
ไม่ว่าจะทางปากทางช่องคลอดหรือทางทวารหนักเนี่ยหมดเลยเหมือนกันทุกคนสามารถตรวจได้ถ้ารู้สึกว่าไม่มั่นใจแต่เราเราต้องไปถึงโรงพยาบาลเลยไหมอะมัน ไม่เอาจริงๆเรารู้สึกว่าการไปโรงพยาบาลแล้วคุณหมอมาตรวจคือมันดูเป็นเรื่องใหญ่มันดูแบบอีเหี้ยใหญ่เกินฟุกเลยแบบว่าไปหาพวกในตามเพจอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าจริงๆมันไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาลแล้วก็ได้สบายมากเหมือนเราตรวจโควิด
เสียเวลาด้วย เออ ดีๆจริงอ่ะเป็นไปได้เหรอ
ทำอยู่บ้านใช่คือ ใช่มันคือเป็นการแบบทำเองตรวจเองแล้วก็ส่งตรวจไปที่แลบเองอะไรเงี้ยเป็นการเก็บผลเองแล้วก็ตอนเราลงทะเบียนอ่ะมันสามารถลง
อ่า
register แบบ private คือไม่ต้องกลัวว่าใครจะรู้จะมีแค่คนที่ลงทะเบียนที่รู้อะไรเงี้ยแนะนำเลยเนี่ยค่ะทุกคนมันคือชุดตรวจเอวาแบบนี้ต้องบอกว่าอันเนี้ยสั่งมาตรวจกับมัน
อืม เฮ้ยแพงป่ะแม่
ไม่แพงถูกกว่าการไปโรงพยาบาลหรือคลินิกเฉพาะทาง
วิเลิศอ่ะ
อันเนี้ยไม่ต้องอายเลยกลุ่มเสี่ยงก็คือคนที่เป็นคู่นอนบ่อย
อืม
หรือมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่ยังเด็กอะไรอย่างเงี้ยอายุยังน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ควรตรวจไว้ไม่เสียหายไม่ใช่เรื่องน่าอายถือว่าเป็นการป้องกันตัวเองรู้ไวก็รักษาไว
ถูกต้อง
แล้วใครที่อุ้ยเคยเป็นมาแล้วเป็นได้อีกนะคะ
อย่ามองข้าม
อย่ามองข้ามค่ะเป็นได้อีกนะฮะต่อไปฟุกลงเป็นปัดแก้มนะฮะบัตรของไคลี่นะฮะสีของไคลี่เลยคือ Pink Me Up นะฮะทุกคนนี้
เขาเขาใช้ของเขา ปัดแก้มสี
อืม
Dessert Dessert Orchid
ต่อไปค่ะทุกคนเดี๋ยวฟุกจะเขียนคิ้วนะคะ
เมื่อกี้หนูพูดอะไรกันนะเหมือนได้ยินแบบเรื่อง
ไม่คุยกับกุ๊กไก่แบบว่าชอบเที่ยวกลางคืนไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ one night stand อะไรอย่างเงี้ยพี่พีมันจะโชกโชนป่ะเรื่องเนี้ย
อ่า บ้าพี่ก็จะ
แต่มีเพื่อนเอ
เออก็จะมี
เออ
อ
อีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะที่แบบชอบแบบเนี้ย
เอออีเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่ใช่เรา
อ๋อ โอเคโอเค
เออโอเค ซึ่งเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกว่าเหมือนการตรวจ เอ ที เค ละมันสามารถทำเองที่บ้านได้อย่างที่บอกก็คือ ชุดตรวจเอวาที่ฟุกใช้ไปอ่ะเนี่ยก็คือเหมือนการตรวจโควิดนั่นแหละแต่ว่าเนี้ยใช้กับน้องสาวน้องชายอะไรก็ว่าไป
อ๋อก็คือผู้หญิงผู้ชายตัวได้หมด
ตรวจได้หมดเลยเพื่อแบบตรวจหาเรื่องของมะเร็งปากมดลูกหรือว่า เอส ที แอล เอส ที่แบบว่าเริมหรือแบบหูดหนอนไก่หรือแบบ
ซิฟิลิสหนองใน
ซิฟิลิสหนองในอะไรต่างๆที่แบบน่ากลัวจะบอกว่าพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะ
อ่า เออ
ในเมื่อมันซื้อมาตรวจที่บ้านเองได้แล้วว่าควรมีติดบ้านไว้แล้วความแม่นยำของมันนะก็มากกว่า
มันง่ายแล้วอ่ะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย มา เล่ามาเราทำอะไรอยู่บอกไป Get ready with me ไป
มาสคาร่าค่ะ
เอ อ
Maybelline New York
เอ อ energy มา energy มา
วันนี้อยากใช้ขนตาแครอนได้ไหมคะ
กุ๊กไก่นี่ถือได้ใช้ขนตาคารอนก่อนใครนะ เพราะว่าคาราเมตี้ยังไม่วางขายแต่กุ๊กไก่ได้ใช้แล้ว อันนี้ยังเป็นตัว tester อยู่นะคะนี่ มาทุกคนในฟุกเสร็จแล้วนะกับคิ้วนี่เอาเท่าที่ได้เนาะต่อไปกุ๊กไก่ทำอะไรอ่ะเก็บคิ้วหรอ เดจาวูว่าเหมือนเคยมานั่งตรงนี้แล้วรอบนึง เสร็จแล้วค่ะทุกคนแต่งตาเสร็จแล้วตอนเราจะมาใช้แป้งคาราบิวตี้กันนะคะแป้งที่จะปลุกทุกคนให้ตื่นขึ้นจากฝัน วันนี้ปัดแก้มของแม็กให้ทุกคนดูจบไก่ทำผมเหรอบอกเขาด้วยดิว่าใช้อะไรทำผมบ้างสอนหน่อยสอนหน่อย
Caring นะคะ เป็นมูสที่จะช่วยให้เราจัดทรงได้นะคะ แล้วพอเรารวบเสร็จใช่ปะเราก็จะใช้เจลอะไรก็ได้ทำแบบปาก ต่อไปเราก็จะใช้เป็นแบบ wax แบบเหนียวๆนะคะให้มันกริบรู้จักกริบไหมคะทุกคน
เรียบร้อยค่ะทุกคน Get Ready with me นะครับไปงานเฟสติวัลลงเลกันที่หัวหินกุ๊กไก่นี่
ไม่ลงถูกจริงปะแต่งตาสี่ชั่วโมงลองลงผิวอีกสอง
เออเป็นไงบ้างครับทุกคนก็หวังว่าคนจะชอบคลิปนี้กันนะฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ว่ากด subscribe ช่องนี้ว่าหรือว่ากดกริ่งกิ้งกระดิ่งใจนะฟูและกุ๊กไก่นะคะสวัสดีฟุกและกุ๊กไก่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมมาแต่งตามกันนะคะ
แต่งไม่ได้
แล้วก็อย่าลืมนะใครที่แบบว่า
แต่ว่า
ชอบเที่ยวชอบอะไรก็อย่าลืมหมั่นตรวจเช็คคัดกรองตัวเองกันด้วยนะคะทุกคน
เออใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขามีชุดตรวจแบบตัวเองที่บ้านง่ายๆนะครับเหมือน เอ ที เค จมูกเลยโควิดอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆเลยก็คือชุดตรวจของเอวาง่ายๆค่ะใช้กับน้องชายน้องสาวได้เลยนะคะทุกคนสวัสดีขอตัวลาก่อนนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ
อืม